สวัสดีชาว Mir 4 ทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่กับหัวข้อการอัปเดต patch ประจำวันที่ 17 ตุลาคม แป๊บเดียวจะถึงเทศกาลปีใหม่แล้ว แต่ก่อนจะผ่านไปถึงเทศกาลปีใหม่เนี่ย ก็ต้องแวะผ่านฮาโลวีนกันก่อน แน่นอนว่ารอบนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมพา ambassador มาด้วย ambassador ของการอัปเดต patch รอบนี้ก็คือเจ้าหมา2ตัวนี้แหละ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะ มันคือม้าหลากสีกับม้าอดูบิสนั่นเองเพียงแต่ว่าน่าจะไปตกถังหมึกมา มันก็เลยกลายเป็นสีดำแค่นั้นเอง แม่วีเมดช่างฉลาดอะไรอย่างนี้ เอาม้าที่แบบเคยขายในเอ็กดาโกแล้วก็เอากลับมาชุบเป็นสีดำให้พวกเราซื้อในราคาที่แพงขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มอัปเดต patch เนี่ย ขอฉลองเลเวลก่อนได้ไหม ผมเพิ่งแบบเลเวล125 สดๆร้อนๆเลย แล้ว 125 เนี่ยมันดียังไง อย่างแรกเลยนะ ทุกคนจะได้ฝึกฝนสันโดษ ฝึกฝนสันโดษเนี่ยคุณจะได้อัพแม่นยำกับหลบหลีก ซึ่งมันเป็นสถานะที่พักหลังๆเนี่ยคนเขาฮิตทำกันมาก แล้วคุณจะเจอกับอริหรือว่าศัตรูที่ทำแบบหลบหลีกเยอะๆ ผมเคยดวลกับคนที่มีค่าหลบหลีกถึง 3,000 นะ ผมตีเขาไม่เข้านะครับ เขายืนให้ผมตีเลย แต่ผมตีไม่เข้าจริงๆ เดี๋ยวเราจะทำการอัพไปทีละอันละกัน นี่คือแม่นยำนะ แล้วผมคิดว่าผมก็จะได้เจ้านี้ด้วยขึ้นมาเป็นอาณาจักรลึกล้ำขั้นที่ 8 โอ้บวกเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ยทุกคน แต่เห็นบางคนเนี่ยไปถึงขั้นที่ 10 แล้วนะ เลเวลเท่าๆกัน ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะอัพกิ่งแดงติด ไอเรามันก็ไม่ค่อยมีดวงทางนั้นด้วย <laughs> เฮ้ยมันได้เยอะมากเลยทุกคน แม่นยำบวกทีละ 20 เลยนะเนี่ย ยังแจมมาก มีหน้าค่า CP ทำไมมันถึงแบบก้าวกระโดดขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่เราจะสามารถอัพขึ้นไปได้ นี่ขนาดขั้นฟ้านะเนี่ย โอ้โห 3 แล้ว อ่ะ อีกอันนึง ปึ๊บ ก็ยังไม่ติด นี่ติดแล้ว อ๋อ ได้มา 80 นะ แล้วก็จะขึ้นเป็นขั้นแดง ให้เราอัพ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีกิ่งแดง หลบหลีกก็บวกทีละ 20 ทุกคน นี่ไงขึ้นมาเป็นอาณาจักรลึกล้ำขั้นที่ 8 แล้ว โอ้โห นี่ได้เพิ่มล้มด้วยเพิ่มอ่อนแรง ทุกคนต้องทำนะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่จะทำให้ทุกคนแบบเหินเวเก่งแบบเหินเวหามากๆ โอ้ คือดี ฟิน ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ แต่อีกหนึ่งสิ่งเนี่ยที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยมีก็คือยาหยินอ่อนอันหายาก ตัวนี้มันจะได้จากการลงเลท เอ๊ะลงเลทหรือว่ารับแลเฮ้ผมจำไม่ได้แฮะ นะเนี่ยมันเป็นหินที่หายากที่สุดแล้วไอ้เจ้าก้อนเนี้ย ปึ๊บ ขั้นที่3แล้วนะแล้วก็จะเป็นขั้นที่4ก็ยังไม่ติด อ่ะอีกสิโอ้โหมีรถอีก อะไรเนี่ย โอ้โห เป็นฟังก์ชันที่ชวนหัวร้อนมากทุกคน ตอนนี้เริ่มอุ่นแล้ว อุ่นแล้วนะ ไม่ <laughs> ติด ปาด เดี๋ยว อึ๊บ ก็ยังไม่ติด อ้าว ยาผมเลยจะหมดก่อนดูดิ อะไรเนี่ย เฮ้ย มันจะไม่ติดให้จริงเหรอ มันเป็นไปได้เหรอ อ้าวเกิดอะไรขึ้นเกมบักหรือเปล่า อ้าว อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ผมว่า ไม่ใช่แล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ มันต้องมีอะไร ผิดพลาดตรงไหน <laughs> เดี๋ยวใครเคยเป็นแบบนี้บ้างตั้งแต่ผมอัพมาผมไม่เคยเจอเวอร์ชั่นแบบนี้เลยนะนี่ครั้งแรกนะเนี่ยที่ผมเจอแบบนี้ แสดงว่าผมต้องไปซื้อใช่ไหม เฮ้ยมันหมดจริงๆนะไอยาฟ้าเนี่ย มันมีให้ซื้อในร้านค้าห้วงเวลาไหม เออมี อ๋อโอเค เมื่อกี้มันใช้ทีละ5ใช่ไหมผมคิดว่าผมต้องอัพประมาณสัก10รอบถึงจะขึ้นได้ 30,000ซื้อไป โอ้ไม่คิดว่าจะได้ซื้ออะไรแบบนี้ทุกคน เป็นการฉลองเลเวล125ที่เจ็บปวดมาก ถ้าใครอัพแล้วไม่ติดไม่ต้องเสียใจนะเนี่ยนี่คือตัวอย่าง <laughs> อัพให้ดูแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆหลังจากเราได้ระบบนี้เสร็จเราก็จะไปที่ กล่อง มันจะมีรางวัลเลื่อนระดับด้วยนะจบระดับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้มังกรแดง25ตัวเลยนะแล้วเราก็จะได้กล่องเลเวล125ดูซิมันจะได้ของดีขนาดไหน ปึ๊บ โอ้โห นี่เราสามารถที่จะ อัพอันนี้ต่อได้นะพลังชี เล่มนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นขั้นที่2เลย <laughs> มันก็เลยทำให้ผมไม่สามารถที่จะไปต่อหอพิชิตได้ ถ้าผมต้องการจะอัพผมคิดว่าผมคงเอา เพิ่มโอกาสทำให้ล้มก่อน ดีไหมอันนี้แหละน่าจะดี ฟึบ ได้มาแล้วนะ ขาดอีก1อัน1อันก็จะได้อัพอีก1ขั้นอ่ะไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก่อน ทีนี้เรามาเริ่มกันที่อัปเดต patch เรื่องแรกกันดีกว่า เรื่องนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆ ผมคิดว่าพักหลังเนี่ยสำหรับผมแล้วเกม Mir 4 น่าจะไม่ใช่เกมสงครามแล้วทุกคน มันน่าจะเป็นเกมแต่งตัว <laughs> แล้วแฟชั่นรอบนี้เอ้าอยู่ดีๆก็เด้งเข้ามาเฉยเลยในคลังของผม ผมไปกดซื้อตอนไหนเนี่ย อยู่ดีก็เด้งเข้ามาให้ซะงั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คือ มีใครได้ดูแฟชั่นใหม่บ้างหรือยัง ผมเห็นแล้วผมก็อดขำไม่ได้นะ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าตัวนี้ก่อน มีอันเนี้ยที่ดูดีที่สุดละ ก็คือคาถาฟักทอง เนี่ย ดูดีสุดแล้ว และผมก็คิดว่า ผมน่าจะ ใส่กับเจ้าชุดเนี้ย ทีแรกว่าจะใส่กับชุดนี้ทุกคน แต่ก็ดูๆแล้วมันก็จะเหมือนเดิม ผมเลยไปเห็นชุดชุดหนึ่งเข้า ซึ่งมันเป็นชุดตั้งแต่ <laughs> คือ บางทีก็อยากกลับไปใส่ชุดอะไรเดิมๆ อันนี้คือชุดตั้งแต่เกมเปิดเลยนะ และเป็นชุดที่ผมชื่นชอบมากๆชุดหนึ่ง มันดูสวยแล้วก็ดูเท่ที่สุดแล้ว แล้วมันก็ดูจะใส่กับเข้ากับคาถาไอ้ฟักทองเนี่ย วันฮาโลวีน หรือว่าทุกคนว่าไง เนี่ย ผมว่าแจ่มนะ สีส้มเลย เข้ากับคาถาเลย ผมจะยอมเปลี่ยนไหม ดีไหม ทีนี้มันจะมีในส่วนของหลังด้วย หลังที่เข้ามาใหม่ นี่ เข้ากันไหมกับชุด ถ้าให้เลือกหลังเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเอาสีแดง สีแดงน่าจะแจ่ม แจ่มมากทุกคน แล้ว ชุดเนี่ย คงใส่เป็นสีนี้แหละ อ่ะ เนี่ย แจ่มไหม หุ้ย โหแดงแรงลิ้นเลยอะ ลองดูไหม อ่ะ เนี่ย ผมจะลองเปลี่ยนเป็นชุดนี้ดูนะ ปั๊บ เปลี่ยนแล้วนะ เป็นชุดนี้ แล้วก็คาถาเอาตามนี้แหละ คิดว่าสีฟักทองน่าจะเป็นสีนี้คือแจ่มสุดแล้ว เนี่ย ระบบสีแนะนำก็มี ถ้าสีส้ม เนี่ย อันนี้มันดูจะฮาโลวีนสุดละ ส่วนสีอื่นๆ มันก็ดูไม่ฮาโลวีนนะทุกคน มัน <laughs> ฟักทองสีฟ้า อันนี้ผมว่าแจ่มสุดละ ผมจะซื้อแล้วนะ ป๊าบ คุณต้องใส่ อุปกรณ์ทันทีหรือไม่ โอเคใส่ จากนั้นเราก็ อันนี้ เดี๋ยวมันต้องไปกดตัวด้านใน ปึ๊บ ไหนล่ะ อ่ะ นี่เรามาที่ เอาเมื่อกี้ผมเปลี่ยนแล้วนี่เดี๋ยวนะ ฟับอ๋อต้องกดใส่ด้วยอ่ะกดใส่ จากนั้นก็ปีกค้างคาวใช่ไหมเลือกสี โอเค ผมคิดว่าเอาสีแดงนี่แหละเข้ากับชุดละ เอานะผมจะเอาสีนี้นะ ปั๊บ กดใส่จากนั้นเราก็ออกมาดูเป็นไง work ไหม เฮ้ยเข้ากับฮาโลวีนมากเลยอ่ะชุดนี้ แจม นี่ไม่คิดว่าจะได้กลับมาใส่ชุดตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดวันแรกๆชุดนี้ เป็นชุดที่ ดูดีที่สุดแล้วในสายตาผมอ่ะทีนี้มาดูอัปเดตเรื่องถัดมากันดีกว่ามันเป็นเรื่องของการ login ของฟรีทุกคน พากันเข้ามาเก็บเอาหรือยัง แล้วก็มันแจกตั๋วกาชาเยอะพอสมควรเฮ้ยวันที่7โคตรว้าวอ่ะมังกรแดง300ตัว ไม่เคยเห็นมันแจกขนาดนี้มาก่อนเลยนะนี่เป็นครั้งแรกนะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณเล่นไปจนถึงวันที่7เนี่ยคุณสามารถเอาเจ้าตัวเนี้ย ไปแลกอะไรก็ได้ที่เป็น ขั้นสีแดงไม่ว่าจะเป็นเกล็ดหนังเขา สัตว์แดงหรือแม้แต่ skill แดง เฮ้ยนี่ช่วยผู้เล่นสุดๆเลยนะใครที่เลิกไปแล้วกลับมาเนี่ยของรอบนี้ดีมากเลย กลับมาเถอะแล้วมันมีของแจกด้วย อะไรเนี่ย เปลี่ยนหัวทุกคนผมลืมเอาให้ทุกคนดู มันมี <laughs> ชุด มันไม่ได้มาแค่นี้นะชุดนะมันมีอันนี้อีกหัวฟักทอง คือผมบอกเลยนะใครใส่แบบนี้มาฟาร์มใน map นอก map ทั่วไปเนี่ยผมจะไล่ตีเลย <laughs> แต่ถ้าใส่วันฮาโลวีนก็น่าจะโอเคแต่มันยังมีอีกอันหนึ่งนะทุกคนเนี่ย <laughs> แล้วแบบ ผมอยากเห็นหน้าคนออกแบบมากเลย เนี่ย นี่ต้องไปดูของอาวุธของนักรบนะผมนึกว่าถือประหลัดขิกมีใครเห็นแล้วหรือยังส่วนอีกชุดหนึ่งที่มาพร้อมกับแฟชั่นรอบนี้ผมว่า <laughs> นี่แหละทำไมผมถึงไม่กดซื้อชุดแฟชั่นใหม่เนี่ยมันเป็นเพราะมันเป็นแบบเนี้ย ถึงแม้ จะใส่กับหัวแล้วนะ แต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันมาปิดหน้าปิดตาเยอะขนาดเนี้ยผมก็เลยดูแต่ถ้าใส่แบบเนี้ยโอเคมันดูดี แต่ถ้าใส่แบบเนี้ย มันไม่ work ชุดเนี้ยไม่สามารถเข้ากับหัวตัวไหนได้เลยนอกจากหัวของมันเองอ่ะ <laughs> <laughs> คือแบบ โอเค เดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปกันดีกว่า ไอ้ login 14 วันเนี่ยมันมีตัวพรมังกรศักดิ์สิทธิ์จำได้ว่ารอบนั้นเนี่ยมันมาในวันที่1อันเนี้ยมันเล่นเอาไปไว้วันสุดท้ายเลยอะ เราเชื่อไหมว่ามันเอามาขายในนี้ด้วยเผื่อแบบมีคนร้อนใจไงอยากจะได้ตั้งแต่วันแรกนี่ ใครอยากจะได้ตั๋วพรมังกรสุ่มตั้งแต่วันแรกก่อนใครเลยนะแพ็คเนี้ย <laughs> ช่วยคุณได้ ผมกดดูทีแรกผมก็ฮะ ถึงกับต้องเอามาขายขนาดนี้เลยเหรอมันสำหรับคนที่รอไม่ได้ไงแต่ถ้ารอได้ก็ไม่เป็นไรนะวันที่14เดี๋ยวก็ได้กันหมดแล้ว อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของกล่องของขวัญ อันนี้เราต้องไปฟาร์มม่อนนะ การฟาร์มม่อนเนี่ยมันจะ drop กล่องของขวัญมังกรฟ้าสูงสุดวันละ30กล่องเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะถ้ามันได้ครบ30กล่องแล้วในวันนั้นมันก็จะไม่ drop อีกมีเวลาเก็บทั้งหมด14วันด้วยกันแล้วบอกเลยว่าของข้างในเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตพวกคุณไปอย่างมากขอให้ได้ของดีๆกันเยอะๆนะในนั้นมีของระดับมหากาพย์รอพวกคุณอยู่เพียบเลยอ่ะทีนี้มาต่อกันที่อัปเดตเรื่องสุดท้ายกันบ้างเรื่องนี้เขาได้มีการปรับเปลี่ยนของ drop ใหม่ในจตุรัสแล้วก็ลับแลนะโดยของที่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยถ้าเกิดใน ยอดเขาลับแลแต่เดิมใครที่ฟาร์มที่นั่นบ่อยๆจะรู้ดีว่า พอกลับมาเปิดดูเนี่ย ไอชิ้นส่วนสมบัติวิญญาณสีเขียวเนี่ยมันจะเต็มกระเป๋าเลยหลังจากนี้ไม่ต้องกังวลแล้วมันจะมาในรูปแบบหีบสมบัติ เนี่ยมันจะมาแบบนี้เลยทุกคน เป็นหีบแบบนี้นะ ไม่ใช่เป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะ มันจะ drop เป็นหีบ และ ในส่วนของจตุรัสก็มีการเปลี่ยนเหมือนกัน น่าจะเปลี่ยนในส่วนของศิลาเวท แต่เดิมเนี่ยมันก็น่าจะมาแบบอย่างเงี้ยทุกคนจนแบบเต็มกระเป๋า หลังจากนี้คิดว่ามันน่าจะมาในรูปแบบตัวนี้มากกว่า ไอ เนี่ยตัวเนี้ย มันน่าจะมาแบบนี้เลย ใครที่ขึ้นไปฟาร์มห้องศิลาเวทบ่อยๆลองสังเกตดูนะแต่ที่แน่ๆลับแลเนี่ยหลังจากนี้คุณสามารถฟาร์มได้แบบยาวๆโดยที่ไม่ต้องสนใจแล้วว่ากระเป๋าคุณช่องจะเต็มหรือเปล่า รวมไปถึงการฟาร์มที่จตุรัสห้องศิลาเวทคุณก็ไม่ต้องกังวลเช่นกันว่ากระเป๋ามันจะเต็มตอนไหนสามารถที่จะเก็บไปได้เรื่อยๆแล้วลงมาค่อยมาผสมก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ขอให้สนุกกับเทศกาลวันฮาโลวีนที่กำลังจะมาถึง ใครที่ต้องการ เซตฮาโลวีนก็เข้าไปดูในตะกร้ารถเข็นได้เลยนะนี่ ผมแนะนำเป็นเซตนี้เลยจ๊ะเอ๋ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย